สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอกกี้ ซียู ค่ะ ตอนนี้ <laughs> บรรยากาศ มาค่ะ มากินข้าวเที่ยง นำกันนะจ้า เมนูเป็นส้มตำเนาะ แล้วก็ <laughs> ถ้วยจาน ยังไม่ทันได้เก็บกวาดเลยนะคะนี่ มีเสียงตัดไม้นะคะ ตัดกิ่งไม้ใบหญ้านะคะ เพราะว่ามันรกแล้วตรงขอบข้างทางเนาะนี่ แล้วต้นไม้มันก็สูงกว่าสายไฟนะคะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาก็ได้เข้ามาแล้วนะคะ มาทำการตัดหญ้าตัดไม้เนาะที่มันสูงกว่าสายไฟนะคะ ป้องกันอันตรายนะคะ นี่เข้ามาเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็จะมีอีกทางด้านหนึ่งนะคะ เขาก็มาเป็นทีมกันนะคะ กระจัดกระจาย อยู่ตรงนู้นนะ สองคน ตรงนู้นเขาจะใช้ไม้เลื่อยนะคะ ตรงนู้น ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นเครื่องนะคะ ตัดตรงที่ว่าไม้มันใหญ่เนาะ ลำมันใหญ่ เราไม่สามารถตัดได้ในเครื่องมือเล็กๆนะคะ โอ้เด็กๆรีบเดินผ่านลูกมันนะ <laughs> เก่งจริงๆ โอ้เนี่ยมันเกี่ยวกับสายไฟจริงๆ เราไม่กล้าเข้าไปใกล้นะคะ กลัว <laughs> ไม้ล้ม โอ้พอออกแล้วดูแบบโล่งๆว่างๆเลย นี่คือรถประจำตำแหน่ง <laughs> ของไทยเรา รถตัดกิ่ง ตัดตกแต่งกิ่งไม้นะคะ ตามข้างทางตามสายไฟนะคะ โอ้เสียง แล้วก็ ตอนนี้มีแต่ขยะ ในแยงเรามีแต่ขยะ แต่จะว่าไปแล้วเสียดายหมากกระถินค่ะ กินส้มตำเนาะ หาหมากกระถินก่อน คงไม่เป็นไรเพราะ เขา อยู่ตรงนู้นเขาไม่เป็นอะไร เราก็สามารถเก็บได้นะคะ เก็บเก็บเก็บ อย่า เอาหมากกระถินอ่อนไปกินกัน เยอะเลย เดี๋ยวสงสัยต้องเด็ดยอดกระถินไปให้ดีใจดีกว่า เดี๋ยวเราดูว่าเขาจะเอาไป ที่ไหนเนาะต้นไม้นี้ เขาจะทำยังไงนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บทีหลังเนาะให้เขาทำงานก่อนนะคะ ตอนนี้หนูก็ได้มาแล้วหมากกระถินอ่อน กินกับส้มตำ อ่ะพี่บูมาแล้ว อ่ะว่าไง มืดแดด เป็นไงครับสวัสดีครับผมมาแล้ว ผัก
อือฮึ
<laughs> ฮะอะไรนะ
อ่ะพี่พูดอะไร
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่ไม่ได้ยิน
สวัสดีครับ
ครับดีดี นี่ ไม่ไปเด็ดมากระถินเมื่อกี้ ได้เลยกินไม่ได้ กินไม่เป็นก็ เดี๋ยวแม่กินเอง ทางนี้ล่ะ วนวนเวียนเวียนหาอะไรอยู่เอ่ยวนวนเวียนเวียน ดูเสื้อดูนี่ ไปเล่นอะไรมามาดูดิหันมาใหม่ อ้าวเฮ้ย ทำยังไง
สวัสดีครับ
หันมาดีๆ
สวัสดีครับ
ไปเล่นอะไรมาเนี่ย
พ่อขึ้นแล้วเสื้อมันโดน
อ๋อ เมื่อกี้เหรอ
จ่ายแล้วนะ
จ่ายแล้วเหรอ ทำไมมันมืดจังมันย้อนแสง เท่าไหร่ 10 22 โอเค มาซื้อของให้ปู่ปู่ แล้วก็ได้ค่าจ้างไปด้วย <laughs> ติดไม้ติดมือ แต่ละวัน ตอนนี้ก็น้องๆเข้าปิดเทอมกันแล้วนะคะ ปิดเทอมเล็กนะคะ อ้าว พี่ตัน แล้วปลาล่ะ แล้วปลาล่ะ กำลังจะให้ทุกท่านมาดูเลยน้องเขาตกได้ปลาดุก กลายเป็นว่าคว่ำหาย พี่ตันเอาไปให้ปู่แล้วแน่เลย หรือเปล่า <laughs> เมื่อกี้น้องๆเขามาตกเบ็ดตรงคลองนี่ค่ะ ในคลองนี้ ตอนกลางคืนอ่ะ ปลาจะขึ้นมา หาอาหารนะคะ ส่องไฟดูก็จะเห็นมีแต่ปลาดุกเลยตรงคลองนี้ ปลาดุกแล้วก็ปลาช่อนนะคะ กำลังอ้วนๆเลย ตอนนี้มันแอบมันหลบอยู่ตาม พงหญ้า ตรงโน้นพ่อก็ทำงานนะคะ เสียงเจี๊ยเจี๊ยนะ พ่อทำงานพ่อ ทำโต๊ะต่างนั่งเล่นนะคะ กิจวัตรประจำวันแต่ละวันนี้นะคะ ก็ หน้าที่ใครมัน <laughs> ทำกันไปนะคะ ว่างๆ มีแรงก็ทำ นี่ล้มแล้ว สายไฟอ่ะ จะอยู่ตรงโซนข้างบนนี้ นี่ ต้นไม้ล้มแล้วตัดแล้ว โอ้ดูโล่งเลย <laughs> ได้ยินแต่เออเออ อะไรเนาะ <laughs> ตอนนี้ก็หายห่วงแล้วนะคะ เพราะว่ามีพนักงานเข้ามาได้มาทำการตัด แต่งกิ่งไม้ให้แล้วนะคะนี่ ดูตรงริมทาง คือหญ้ามันขึ้นสูงมากตั้งแต่ได้รับน้ำฝนนะคะ ตรงสองข้างทางเนี่ย คือต้นหญ้าขึ้นเขียวแป๊บเดียวเองกับน้ำฝน <laughs> กว่าจะมุดออกมาได้ <laughs> นี่โอเคค่ะ ก็ จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวถ้าสะอาดเรียบเนียนแล้วยังไง เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูตอนหลังนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ